กลุ่มคนที่ แสวงหาผลประโยชน์นะครับ ช่าง ไม่ละอายแก่ใจ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่าน ก่อนที่จะมาฟังน้าแต่ฟาดกลุ่มบุคคลที่ ไม่สามารถจะพูดได้ว่าใช้อะไรคิดนะคะ ที่มาด่าครอบครัว ให้กับคนที่เขาเชียร์ฟังไม่รู้คิดได้ไงนะคะ ก่อนที่จะฟังน้าแต่ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เครือข่ายของเราขึ้นบนหน้าจอแล้วค่ะ แล้วเรามาฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
ครอบครัวตาชาญยายสมควรมีลูกด้วยกันอยู่ห้าคน มีป้าแตนมีแม่ชมพู่มีน้าตาย มีน้าแต่มีน้าฝน ต่างคนก็ เป็นพี่น้องกัน ผมจะบอกให้นะวันใดนะครับวันใดที่ ครอบครัวอีกฝั่งหนึ่งลำบาก เขาต้องการความช่วยเหลือ เราเป็นพี่น้องกัน สักวันหนึ่งนะครับ เราก็จะได้ช่วยเหลือกันอยู่แล้ว ไม่ว่าฝั่งนั้นฝั่งนี้ แต่ณตอนนี้ คนที่อวย ผู้สูญเสีย กลับกลายเป็นว่า เปลี่ยนจากการให้กำลังใจ กลายมาเป็นการสร้างความเกลียดชังให้กับ ครอบครัวในเครือญาติ นั่นคือ จิตใต้สำนึกลึกๆของคนที่สร้างกลุ่มพวกนี้ขึ้นมา ในช่วงเวลาที่ชุลมุนวุ่นวายในช่วงเกิดเกิดเหตุเกิดขึ้นนะครับ ไม่มีใครหรอกครับที่จะมีสติสตังมาทำนั่นทำนี่ นะครับ แต่กลุ่มคนพวกนี้ ตั้งกลุ่มขึ้นมาเพื่อที่จะฉกฉวยโอกาส คนแห่ไปตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้าง เพื่อจะเกณฑ์คนเข้าไปในเพจในกลุ่ม เป้าหมายของเขาคืออะไร พวกเนี้ยมันมิจฉาชีพนะครับ แรกๆเราจะไม่รู้จักหรอกว่าเขาเป็นมิจฉาชีพ ในคาบโลกออนไลน์นะครับ หากินใน ในเรื่องแบบนี้ พวกนี้มันมืออาชีพ พยายามเข้าหากลุ่มคนที่เป็นเครือญาติ ไม่ว่านานะ ในครอบครัว ผมถามหน่อยเถอะว่าวันนี้ เรื่องดีๆที่พวกคนอวยกันมานะครับโอ้ฉันอยู่เข้าข้างกลุ่มผู้สูญเสียนะ แต่แต่มาวันนี้นะครับ มันเปลี่ยนไป มันเปลี่ยนไปตรงไหนมันเปลี่ยนไปตรงที่ เมื่อครอบครัว ตากับยาย นะครับ ไม่ได้ เอ็นเอียงไปฝั่งนั้นฝั่งนี้ อย่างยายสมควรแกก็อยู่บ้านลูกๆคนไหนอยากมาหาแกก็ให้มานะครับไม่ได้ว่า ป้าแตนแกจะมาแกก็มา แม่ชมพู่เขาจะมาเขาก็มาเพราะในฐานะเขาเป็นแม่ เขาอยากไปหาลูกคนไหนเขาก็ไป แต่ตอนนี้กลุ่มที่ เรียกตัวเองว่าเป็นกลุ่มผู้ รักความยุติธรรม กลุ่มผู้ที่ คอยให้กำลังใจ ผู้สูญเสีย กลับกลายเป็นว่าหน้ามือเป็นหลังมือทันที
ค่ะ โดยเนื้อหาสาระที่น้าแตพูด ก็คือว่าคนที่เข้ามาเชียร์แม่น้องชมพู่นะคะ ผู้สูญเสียให้กำลังใจแต่กลับ ด่าว่าตาชาญยายสมควรและด่าน้าแตที่พยายามเข้าหาไปช่วยเหลือหลานๆนะคะ น้องน้ำมนต์และน้องโอม โดย เอ่อเอาง่ายๆคือย่างหนูไปฝากเพราะรู้ว่าหลานชอบ แต่เขาเอาน้าแตมาด่า เอาน้าต่ายมาด่าที่เข้าหา แถมเท่านั้นยังไม่พอนะคะ กล่าวหากันด้วยค่ะว่าว่าน้าแตรับเงินค่าจ้างเป็นหลักล้านเลยนะคะ คุณเอ๋ยเอาประสาทส่วนไหนคิดนะคะ สมองคุณน่ะ สงสัยจะอยู่ที่ส้นเท้าไหมคะ ที่คุณคิดได้ว่าคุณว่าพี่น้องนะคะ พ่อแม่ให้เขาฟังแล้วคุณก็บอกว่า เชียร์อยู่นะ ให้กำลังใจนะตัวเอง ตัวเองต้องเชื่อเขานะ เพราะเขาต้องการยอดไลค์ยอดวิวนะคะ อันนี้ผู้ชมต้องฟังนะคะ เพราะดิฉันเข้าไปฟังมาเอง จริงๆว่าเขาด่านะ แต่ว่าจอรอค่ะว่าไม่เข้าข้างพี่สาวว่าทำตัวไม่ดีว่าครอบครัวนี้เขาด่าเขาว่าซึ่งไม่เข้าใจว่าเขาในเมื่อว่า แม่น้องชมพู่ไม่ได้ทำตามที่เขาแนะนำเขาจะโกรธอะไรกันนักกันหนานะคะในเมื่อเป็นเรื่องของครอบครัวเขาใช่ไหม คือสาวิตรีก็พูดชัดเจนว่าให้เป็นเรื่องของทางเจ้าหน้าที่คุณฟังไว้นะคะ คุณที่เข้ามาเผือกนะคะคุณฟังไว้นะคะดิฉันยอมรับว่าดิฉันก็เผือกค่ะแต่ดิฉันเผือกอย่างมีสติปัญญานะคะไม่ได้โอ้อวดตัวเองดิฉันไม่ได้ มัวเมาหรือหลงตามที่คุณ ยุแยงนะคะว่าต้องเกลียดคนนู้นต้องเกลียดคนนี้ดิฉันคิดเป็นค่ะพวกเรากลุ่มมาแล้วมาแล้วเรายังเชื่อในการทำงานของเจ้าหน้าที่แล้วเราก็รอคำตัดสินที่แท้จริงคงจะรออีกนานนะคะคุณไม่ต่ำกว่า เจ็ดแปด ปีเลยค่ะขอให้กำลังใจครอบครัวป้าแตนลุงพล ให้กำลังใจน้าต่ายน้าแต่นะคะและสุดท้ายก็ยังคงให้กำลังใจ แม่ชมพู่นะคะให้กำลังใจสาวิตรีให้คิดอย่างมีสติว่าใครกันแน่ที่รักคุณนะคะขอบคุณสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะจบกันด้วยเพลงเพราะๆของเชฟยันเหมือนเดิมค่ะสัจธรรมชีวิต คนเราเกิดมาไม่ช้าก็ตายค่ะรักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทยหรือไม่รักกันวันนี้ดีกว่าเพลงนี้ก็ใช้ได้นะคะ อ่ะพอแค่นี้แล้วกันค่ะเพราะว่าเจ็บคอแล้วขอบคุณและสวัสดีค่ะ
คนเราเกิดมาไม่ช้าก็ตาย สิ่งที่เหลือไว้ สุดท้ายคือความชั่วดี สมบัติมากมายทั้งหลายที่มี เมื่อตายเป็นผี ไม่มีสิ่งไหนใส่โลง